สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ไม่ได้ลงมาสักพักหนึ่งละ ก็ขอมากระตุ้นอีกนิดหนึ่งอ่าฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ เออก็คือฟีฟ่าให้ทำอย่างนี้แหละครับ เออ จัด สี่ ปีครั้งหนึ่งนะครับ ให้ทำอย่างนี้แล้วก็ เชิญ สโมสรชั้นนำแต่ละทวีปทั่วโลกมาฟาดแข่งกัน แบ่งกลุ่มเป็น แปด สายนะครับ สายละ สี่ แปด สี่ สามสิบสอง นะครับอ่า ก็ทุกครั้งนะที่มีการ เริ่มต้นใหม่เนี่ยมันจะไปเริ่มต้นที่สหรัฐอเมริกา ตลอดเลย แอดมินจำได้ว่าเออตอนนั้น เออ อะไรเลยกดล้ำหน้าเอ่ยผู้รักษาประตูใช้มือไม่ได้เลยนั่นแหละฮะไปไปที่ไปที่อเมริกานะฟุตบอลโลกที่อเมริกาที่บราซิลได้แชมป์นะไปเริ่มต้นตรงนั้นนะ เออไอ้ตรงนี้เนี่ยฟีฟ่าก็จะมาเริ่ม <laughs> ก็ว่ากันไปก็ไม่แอดมินไม่ติดนะครับโดยส่วนตัวเอออันไหนที่มันดีแล้วก็มันเร้าใจก็มาเลยจัดไปเลยครับ อย่างว่าสี่ปีจัดครั้งหนึ่งนะครับฟุตบอลสโมสร โลกนะครับชิงแชมป์สโมสรโลกนะ Club World Cup นะครับ World แล้วก็ ซี แอล ยู บี World World Cup Cup ของโลกนะสโมสรของของโลก ก็ เรามาดูสายการแข่งขันนะครับที่จะ kick off กันใน กลาง กลางปีนี้ครับอืม กลุ่ม A นะครับจะมีปอร์โต้ครับจากโปรตุเกสนะครับตามด้วยพาเมรัสจากบราซิล อันอาลีจากอียิปต์แล้วก็อินเตอร์ไมอามี่จากสหรัฐอเมริกานะครับอืมนี่คือ กลุ่ม A นะครับ จะเอาสองทีมเนี่ยเข้ารอบ สิบหก นะครับ แต่ในแต่ละกลุ่มนะครับกลุ่ม B เนี่ยประกอบด้วยแอตเลติโกมาดริดนะครับอืม แอตเลติโกมาดริดนี่ วันก่อนเนี่ยแพ้กับเรอัลมาดริดใน ยู ซี แอล มานะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวว่ากันนัดสองต่อไปนะครับ โบตาโฟโกจากบราซิลนะครับแล้วก็ซีแอตเทิลจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฝรั่งเศสนะครับณขณะทำคลิปนี้เนี่ย รอรอผลรอผลอยู่ครับรอผลปารีสแซงต์แชร์กแมนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับ ผู้มาเยือนนะครับนะแต่คลิปนี้จะถูกอัปโหลดขึ้น วันที่สิบ สิบเอ็ดนะครับอืมก็ไม่ต่างกันมากเพราะว่าแอดมินถือว่าข้อมูลที่นำขึ้นในอนาคตเนี่ยเป็น static นะครับไม่ได้ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวนะครับ เพียงแค่ว่าเล่าเล่าเหตุการณ์แล้วก็เล่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนอะไรประมาณนี้เลยทำคลิปไว้ในอนาคตนะครับ กลุ่ม C นะครับประกอบด้วยเบนฟิก้าจากโปรตุเกสนะครับอ่านี่ก็รอผลนะครับรอผลจากกับบาร์เซโลนานะครับในค่ำคืนนี้นะครับใน ยู ซี แอล นะครับ อ่าโดยเบนฟิก้าเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับก่อนนะครับในแมตช์แรกนะครับ ตามด้วยโบคาจูเนียร์นะครับจากอาร์เจนตินานะครับโอ๊กแลนด์ซิตี้จากนิวซีแลนด์แล้วก็บาเยิร์นมิวนิก จากเยอรมันนะครับเยอรมัน บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็รอผลกับเลเวอร์คูเซนในนัดแรกนะครับทำดาร์บี้เรียกว่าทำดาร์บี้แมตช์บุนเดสลีกากันเองนะครับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ห้างขายยานะครับ กลุ่ม D นะครับสิงห์บลูนะครับ เชลซีนะครับ จากอังกฤษนะครับ อยู่ร่วมสายกับ เอสเปรันจากตุนิเซีย ขับเลออนเม็กซิโกแล้วก็ฟลาเมงโกนะครับจากบราซิลสองทีมนี้ระหว่าง ลำดับที่หนึ่งถึงสี่นะครับเชลซีแล้วก็ฟลาเมงโกน่าจะได้เข้ารอบนะดูตามดูตามตาม route route ของสายละ มาดูกลุ่ม E ครับ มอนเตเรจากเม็กซิโกนะครับลิเวอร์เพลทจากอาร์เจนตินานะลีกแชมป์โลกนะครับเนี่ยแล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับอืม แล้วก็อุระวะเรดจากญี่ปุ่นนะครับนี่ตัวแทนจากเอเชียนะครับก็คือ เจลีกหนึ่งนะครับ ไปร่วมสายกับงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับ ถือว่าประสบการณ์ชั้นยอดเลยนะครับนี่ไป ร่วมฟาดแข่งกันเนี่ยฮะในสายนี้อุระวะเรดได้เปรียบเลย ได้เปรียบคือได้ประสบการณ์นะครับแต่ว่าจะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบอีกทีเนี่ย ก็ก็ว่ากันที่ผลการแข่งขันนะครับเป็นรองครับอุระวะเรดเนี่ยตามส่งแล้วเป็นรอง กลุ่ม F นะครับดอร์ทมุนด์จากเยอรมัน เอ่อดอร์ทมุนด์เนี่ย ยู ซี แอล เนี่ยเปิดบ้านเสมอกับลอสลิวไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเนี่ยรอลุ้นอาทิตย์นี้แหละว่าแมตช์สองนี่จะผ่านลิวได้ไหมเดี๋ยวดูตามทรงน่าจะผ่านลิวไม่ได้นะครับเพราะว่า ลิวเป็นเจ้าบ้านแล้วก็น่าจะใช้ ศักยภาพในเชิงเจ้าบ้านที่ได้เปรียบนะครับบอลฝรั่งเศสบอลแท็กติกดีครับ น่าจะเบียดเอาชนะดอร์ทมุนด์ไปได้ในในในรอบ สิบหก ทีมนี้ติดตามรับชมอีกทีหนึ่งครับ ฟูมิเนเซ่จากบราซิลนะครับและ มาเนโรดีจากแอฟริกาใต้ตามด้วยอุนซานเอสดีจากเกาหลีใต้นะครับกลุ่ม F นะครับนี่ก็ถือว่าอุนซานเนี่ยไปร่วมสายกับดอร์ทมุนด์ ฟูมิเนเซ่นี่ถือว่าโอ้โหสุดๆปังๆเลยครับอ่ากลุ่ม F นี้น่าน่าน่ารับชมนะครับผม กลุ่ม G ครับเรือใบสีฟ้านะครับฟอร์มล่าสุดแกว่งไปแกว่งมาตอนนี้เนี่ยรักษาทรงแค่ถ้วย เอฟ เอ คัพอังกฤษนะครับแล้วก็พื้นที่ ยู ซี แอล เท่านั้นครับอืมถือว่า ฤดูกาลนี้เนี่ยฟอร์มตกไปเยอะนะครับฟอร์มตกไปเยอะนะครับฤดูหนาว ฤดูหนาวที่ผ่านมาเนี่ย ช็อปนักเตะมาสามท่านนะครับ ก็ โอมานมามูดนะครับถ้าหากว่าฟอร์มปังแกก็ยิงแฮตทริกเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับทุกอย่างมันอยู่ที่ สภาพแวดล้อมตัวนักเตะแล้วก็ความฟิตนะครับแล้วก็คู่แข่งเขาก็จับทางได้หรือเปล่าอะไรทำให้แมนซิมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับ ต้นฤดูกาลเนี่ยเป็นตัวเต็งแทบจะทุกถ้วยเลย ก็ร่วมสายกับยูเว่นะครับ มาลายจากอิตาลีนะครับ แล้วก็ วีแดด เอ ซี จากโมร็อกโก แล้วก็ตามด้วย อัลไอ นะครับจาก ยู เอ อี นะครับอืม กลุ่ม H นะครับ อาร์ บี ซาวบวกนะครับ ร่วมสายกับเนี่ยราชันชุดขาวสเปนนะครับ เรอัลมาดริดเนี่ยเพิ่งเอาชนะแอตเลติโกมาดริดนะครับดาร์บี้แมตช์เมืองมาดริดมา สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนัดสองนี่จะกลับไปเยือนนะครับเนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ยรอบสี่เนี่ยเส้นทางมันเจอกับลิเวอร์พูลอีกแล้ว ยังไงกันเนี่ย ปาซูก้าจากเม็กซิโก แล้วก็ตามด้วยอานิลานจากซาอุดิอาระเบียนะครับอานิลานเนี่ยแหมแพ้ปักตะกอมาเมื่อคืนก่อนนี้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ รอดู แมตช์ แมตช์อาทิตย์นี้เนี่ยจะเปิดบ้านเนี่ยต้อนรับปักตะกอเนี่ย จะสามารถ เป็น the winner ได้หรือไม่เนี่ยต้องรอชมอีกทีนะครับในฟุตบอล เอ ซี แอล เอ เอฟ ซี นะครับ ของ เอเชียบ้านเรานะครับ ทั้งหมดนี่จะมีอยู่ แปด สายนะครับ ก็ สามสิบสอง ทีมนี่ในแต่ละสายจะเอา สอง ทีมเนี่ยเข้ารอบ สิบหก เข้ารอบ แปด ตามที่เราคุ้นเคยกันต่อไปนะครับ ทัวร์นาเมนต์นี้ สี่ ปีจัดครั้งหนึ่งนะครับฟีฟ่าว่าอย่างนั้นนะครับฟีฟ่าว่าอย่างนั้นก็มันจะไปล้อคล้ายๆกันกับฟุตบอลโลกนะครับ อืมอ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงนำเสนอเท่านี้ครับ ก็จะลงไปเรื่อยๆแล้วจนกว่าจะ kick off กันนะครับ เพราะทัวร์นาเมนต์เยอะมากครับปี สองพันยี่สิบห้า นี่ โอ้โห สุดๆเลยครับ แอดมินทำคลิปนี้แทบจะทุกทัวร์นาเมนต์เนี่ยถือว่าเยอะมากครับ เยอะมากนะไม่ว่าจะ ในระดับเอเชีย ยุโรป หรือว่าในระดับโลกเนี่ยเยอะจริงๆครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ